You can lift your head up to the sky, take a deeper breath and give it time. You can walk the path among the lines with your shattered frame of mind. Or instead you could always stay. We can wait right here and play until somehow you can find a slightly better frame of mind.
สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่าท้าเกรียนอีกตอนนะสำหรับตอนนี้ไม่ได้จัดนานนะกลับมาคราวนี้ของรางวัลใหญ่เป็นซอนฮุนมินบวกห้านะฮะ ก็คือตัวนี้นี่ราคาประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ล้าน ขึ้นสูงสุดนี่ประมาณ ยี่สิบ ล้านเลยทีเดียวนะ งานนี้แพ้ไม่ได้เด็ดขาดนะฮะ และสำหรับคู่ต่อสู้ของผมในวันนี้นะครับ ถือได้ว่าโหดมากเลเวลเจ็ดสิบ มีดาวิดบิยา เอ็ก ไอ ด้วยและถล่มคู่แข่งมาแบบ สี่ศูนย์ สามศูนย์ สองศูนย์ สองหนึ่ง คือโหดมากแล้วแต่ผมก็มีฟันเกา เอ็ก ไอ เหมือนกันก็เดี๋ยวมาวัดกันเลยว่าฟันเกา เอ็ก ไอ ของผมกับดาวิดบิยาของเขานะฮะใครจะเหนือกว่ากันก็เดี๋ยวรอชมกันได้เลยครับก่อนที่จะเริ่มนะฮะก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของรายการนะครับร้าน ไอเดียดีช็อปนะฮะถ้าใครต้องการจอ Xbox ของแท้คุณภาพดีนะฮะก็ต้องเป็นที่ร้าน ไอเดียดีเลยนะครับผมผมจะโพสต์ลิงก์ของเราที่ด้านล่างนะครับสามารถติดต่อไปได้เลยครับ เอาละเรามาเริ่มกันเลยครับผม เอาละครับสำหรับคู่แข่งของผมคราวนี้นะฮะเรียกได้ว่าเก่งโคตรๆคือเลเวลเจ็ดสิบกว่าแล้วฮะแล้วมีดาวิดบีย่า เอ็ก ไอ ด้วยมากับแผน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สุดฮิตนะฮะชนะชนะชนะเข้ามาเรื่อยๆจนถึงรอบชิงแล้วผมก็ภาวนาให้แม่งแพ้แต่แม่งไม่แพ้มันชนะเข้ามาอีก ตอนนี้ก็มาแข่งกันเลย หน่วงเล็กน้อยฝนแม่งตกไอสัตว์เอ้ย เอาเฮียมั่วเลยฝนแม่งตกอีก มาหุ้ยยิงเลยเฮ้ยโห ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงเคลียร์อะไรวะคู่ต่อสู้คันนี้มันไม่หมูนะเว้ย แล้วฝนเสือกตกอีกแม่งก็แหลกๆดีเลยดีเลย เอาใจเย็นๆสี่หนึ่งหนึ่งสี่ รับมือยากไหมยาก ปั่นแล้วเฮ้ยโอ้เชี่ย ยังไม่ได้บุกเลยเว้ย โอ้ยแหลกว่ะเล่นแทบไม่แทบไม่ไหวเลย เอ้ยฟันเกา เล่นไม่ได้เลย ไปเลยคุณดูกันตะบันได้ คุณดูกันเขาโอ้ ลูนี่เชี่ยไอ้ฟักติ้ว เว้ยเว้ย ครึ่งหลังนะฮะยังศูนย์ศูนย์อยู่ ผมเป็นรองอยู่หน่อยนึงว่ะ โดนแน่เลยกู ลามอสอย่าพลาดอย่าพลาด สวยงามรู้อยู่แล้วเอ้ยโอ้มีเดาเอามีเดาเฮีย อบิเดาอบิเดา เว้ยเอ้ย ยิงเขาก็ยากอยู่แล้วสึกโดนน้ำอีก โธ่ลูนี่อองลีแทนเฟาเกาเลย มา โถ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  นี่ไงล่ะพิเช็ค เฮ้ยเชี่ยเอ้ยส่งมันไม่ไม่ไป คอมพานีโหแข่งกับ บี ไอ ไอ โหแม่งเรียกฟาวได้เลยอ่ะ บี ไอ ไอ แม่งเหี้ยเก่งว่ะ ยังไง เฝ้าเสาก่อนมันยิงฟรีเก่งมากเลยอ่ะ ติด เอ้ย เอาไม่วิ่งกันลูคัสที่เช็คกู ลูนี่ ลูนี่ศูนย์เจ็ดเอาแล้วมึงเหลี่ยมได้ ลู โอ้โหอองลี โอ้เชียดสวยแล้วมึงโดนสวนเฮียหุยเฮียแล้ว มาหนึ่งหนึ่ง อ้าวลามอสไปไปเสียเหลี่ยมเขา ถอยไปหน่อย ยังไง อะไรอะไร แม่งเรียกฟาวอีก โคตรเหี้ยเลย อะไรของมึงเนี้ยมาตรงมาดอกข้ามหัว เออ เออ คาวานี่แรงยังมี เฮ้ยโอ้โหมึงเอ้ยไม่ซ้อมกันอ้าวสวยดิโอ้โถลงซะ รู้เลย เฮ้ย เอาสิวะ แม่งได้กับลูกแบบนี้แหละ เอาสิวะ ต้องชมอองลีนะไปวิ่งกดดัน จนเขาต้องส่งพลาดเอาแล้วเว้ยเจอราร์ด กระแสเกมอยู่ทางนี้ โอ้ยเหลือลำหน้าอีกคาวานี่เป็ด เฮ้ย ทำไมเขาขึ้นมาเป็นแผงแบบนั้นนะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่แม่งลุกลับเร็วน่ากลัวมากเลย ยังไง เอ้ยค้างไอ้เหี้ยค้าง โอ้โหหมดเวลาพอดีโชคดีเป็นบ้าเลย เซิร์ฟไม่ค่อยจะอำนวยเท่าไหร่นะฮะ ต้องออกเขาเจอหลักหมดแรงแล้วก็เออนานชากิลี่ เข้ามายืนกลางมันเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งนะดีมากเลยบวกหกเดี๋ยวจะมีคลิปตีบวกเจ็ดเร็วๆนี้นะฮะ เล็งแม่งไว้ละ เฮ้ยอย่าประมาทสิวะไอ้เหี้ย สวย สวยสิวะลูนี่ติดติดอองลีที่แม่งนอนอยู่เนี่ยอองลีมันนอนอยู่ มาคิซิโอกับเซอร์ลิดลงมา ออฟไซด์ โอ้ยอย่าให้โดนถึงจุดโทษเลยคราวที่แล้วผมก็แพ้จุดโทษ เชี่ยเอ้ยจุดโทษผมแม่งบอด อ้าวโห ปังเยี่ยมเลยมึงเปิดช่องเอลลีกูเหรอมึงเปิดช่องเอลลีกูเหรอ จ้า อืม โอ้โหลูกนี้ครับมีช่องครับยิงเลยปั่นเข้าเสียบเสา ต่อไปครับอุด <laughs> สวยงามสวยงามมา เหลือเวลาอีกไม่มาก สวยงามสวยงาม ลูนี่ ลูนี่หืม สักติ้ว นี่เออนาชาคิริ เล่นในหลายตำแหน่ง โถแต่เอาดีไม่ได้สักตำแหน่ง แม่เออ เฮ้ยจานฟาวเออเดี๋ยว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 ช้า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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ฟังเก้าคาวานี่นี่หว่า ลุยเอ้ยสามหนึ่งแล้วก็จบไปแล้ว ลูกครับพิชเช็คเปิดโค้งมาเวนซอนกัมปานีเฮียถอยถอยถอยแล้วมึงกัมปานี เฮ้ยเฮียเกือบได้บอลว่ะ มาสวนกลับเข้ามาแล้ว สวย ลูนี่เฮีย คุยแล้วหลุยส์ซัวเรสมอมกัด คุยแล้ว คุยแล้วคุยแล้วคุยแล้วเออชนออกไปก่อน เตะมุม เฮ้ย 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 โอ้โห เคลียร์ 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 วิ่งดีแย่ วิ่งวิ่งวิ่งไม่เป็นไรไม่เข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้เวลาเหรอวะ มา อืมเอ้ย เวลาหนึ่งนาที เปิดออกมา โล โล เย้ สองประตูต่อหนึ่ง อืม ก็ ชนะเลยนะฮะสำหรับตานี้สองประตูต่อหนึ่งนะฮะ ก็เกือบไปเหมือนกันถ้าไม่ได้ลูกมั่วนะฮะลูกตีเสมอ ก็ สำหรับใครที่อยากร่วมสนุกนะฮะในรายการฟีฟ่าท้าเกรียนนะสามารถกดที่ลิงก์เพจด้านล่างได้เลยนะครับฟีฟ่าท้าเกรียนแล้วก็ใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ